สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องการลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100การลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 นะลูก เราสามารถหาได้หลายแบบโดยเนื้อหาวันนี้ก็ยังจะเป็นเรื่องการหาค่าตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การลบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหากันก่อนเขาบอกว่าการหาค่าตัวไม่ทราบค่านะลูกเราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้โดย การลบนะคะจะมีความสัมพันธ์กับการบวกนะคะ กล่าวได้ว่าผลบวกของจำนวน2จำนวนใดๆ เมื่อลบด้วยจำนวนจำนวนหนึ่ง2จำนวนนั้นจะได้ผลลัพธ์เท่ากับจำนวนที่เหลือ ดูตัวอย่างนิดหนึ่งลูก กรณีที่ 1 อย่างเช่น 54 ลบช่องว่างเท่ากับ 31 ช่องว่างตัวนี้อยู่ตรงกลาง ตรงกลางคือตัวอะไรลูก เรามีตัวตั้งตัวลบแล้วก็ผลลบ ตรงกลางเราเรียกว่าตัวลบ เพราะฉะนั้นถ้าตัวลบหาย เราจะสามารถหาได้โดยการนำตัวตั้งลบออกจากผลลบ เอาตัวตั้งลบออกจากผลลบจะได้เท่ากับ ขออภัยค่ะ เอาตัวตั้งลบออกจากผลลบ เราก็จะได้คำตอบซึ่งเป็นตัวลบที่หายไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เริ่มลบจากหลักหน่วย 4 ลบ 1 ก็เหลือ 3 5 ลบ 3 ก็เหลือ 2 เพราะฉะนั้นตัวลบที่หายไปของเราคือ 23 นั่นเอง ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 ก็คือช่องว่างลบ 12 เท่ากับ 24 ช่องว่างตัวนี้คือตัวอะไรลูก ตัวตั้ง เพราะฉะนั้นตัวตั้งหาย ตัวตั้งหายเราจะต้องหาได้จากเอาผลลบ บวกกับ อะไรคะ ผลลบบวกกับตัวลบเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นตัวตั้งนั่นเอง เอามาบวกปกติเลย 4 บวก 2 ก็ได้ 6 3 บวก 1 ก็เป็น 2 บวก 1 ก็เป็น 3 เพราะฉะนั้นตัวตั้งที่หายไปของเราคือ 36 นั่นเอง ถ้าเด็กๆไม่มั่นใจสามารถตรวจสอบคำตอบได้ โดยการเอา 36 ลบ 12 ก็จะได้ 24 นะคะ อันนี้คือการทบทวนในการหาค่าตัวไม่ทราบ มีอยู่ 2 กรณี กรณีที่ 1 ก็คือตัวลบหาย กรณีที่ 2 คือตัวตั้งหายนั่นเองนะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดวันนี้กันเลย แบบฝึกหัดวันนี้ก็อยู่ในเรื่องนี้เหมือนกันก็คือเรื่องการหาค่าตัวไม่ทราบนะคะ จะอยู่ในหน้าที่111 แล้วก็ 112 คุณครูจะให้ทำ2หน้านะ เดี๋ยวก่อนอื่นเด็กๆเปิดไปที่หน้า 111 กันก่อนเลยนะคะ ในหน้า 111 นะลูกเขาให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเอง หน้านี้ไม่ยากเลย เดี๋ยวคุณครูอธิบายนิดเดียวเด็กๆก็ทำได้แล้ว ทีนี้เรามาดูตัวอย่างในข้อที่1นะคะ ข้อที่1นะลูกเขามีช่องว่างมาให้เราเยอะเลย และให้หาตัวที่หายไปมาเติม อันดับแรกเลย ให้เราสังเกตดีๆนะ แถวนี้แถวแรกเนี่ย เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยน แถวแรกตรงนี้มันเป็นแถวเดียวกันคือแถวตามแนวตั้งใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นคุณครูเคยพาทำแล้วในการบวก แถวนี้มันจะต้องมีค่าอะไรกัน มันจะมีค่าเท่ากันเสมอเลย โดยเฉพาะแถวนี้นะ ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าแถวนี้เนี่ยมันคือจำนวนอะไรล่ะ ให้เราหยิบตัวอย่างมา1แถว ตามแนวนอน ให้เราหยิบแถวตามแนวนอนมา1แถวคุณครูยกตัวอย่างแถวนี้ แถวแรกเลย ช่องว่างลบ11เท่ากับ57ช่องว่างตัวนี้คือตัวหน้าสุดแสดงว่าตัวหน้าสุดคือตัวตั้ง เพราะฉะนั้นตัวตั้งหายเราต้องเอาจำนวนที่เหลือมาบวกกันคุณครูเอา11บวกกับ57เราก็หาค่าออกมา11บวก57ได้เท่าไหร่ลูกบวกตามแนวนอนปกติเลย หลักหน่วย1บวก7ก็เป็น8หลัก10 1บวก5ก็เป็น6เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าตัวตั้ง ที่หายไปคือเลข68เมื่อเราได้เลข68ในแถวที่1เสร็จปุ๊บ แสดงว่าแถวต่อไปถัดลงมาก็เป็นจำนวน68 68 68 เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือเราเติมลงไปได้เลยนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเราลองสังเกตดู 68 ลบ 11 ก็จะเท่ากับ57 68 ลบ 12 ก็จะเท่ากับ 56 ถ้าเด็กๆไม่มั่นใจเด็กๆลองตั้งลบกันได้เลย แถวที่ 3 68 ลบ 13 ก็จะเท่ากับ 55 เอ๊ะ และแถวสุดท้ายล่ะ 68 ลบอะไรเอ่ย จะได้เท่ากับ 54 เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าในแถวที่ 2 จาก 11 มา 12 มา 13 มันเพิ่มขึ้นทีละ 1 เพราะฉะนั้นจาก 13 เพิ่มขึ้น 1 ก็จะกลายเป็น 14 นั่นเอง เราก็เติมลงไปแบบนี้ไม่ยากเลยนะคะ เราแค่หาจำนวนในแถวแรก เรายกตัวอย่างมา 1 ตัว แถวต่อไปก็จะมีจำนวนเท่ากันเลย แบบนี้ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างในข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ก็เหมือนกันเลยลูก เราหาตัวยกตัวอย่างขึ้นมา 1 แถวคุณครูหยิบแถวแรกออกมาก็คือ ช่องว่างลบ 20 เท่ากับ 65 เหมือนเดิมตัวตั้งหายไป ตัวตั้งหายไปเราจะต้องเอาจำนวนที่เหลือมาบวกกันคุณครูเอา 20 ตั้งบวกด้วย 65 เท่ากับช่องว่าง เพราะฉะนั้นเราก็หา จำนวนหาผลลัพธ์ออกมาหรือผลลบออกมาได้เลย บวกตามแนวตั้งบวกตามแนวนอนปกติเลยลูก หลักหน่วยบวกก่อน 0 บวก 5 ก็ได้ 5 บวกหลัก 10 2 บวก 6 ก็ได้ 8 เพราะฉะนั้นตัวตั้งที่หายไปของเราคือเลข 85 เราก็เติมลงไป ดังนั้นในแถวนี้ ก็จะเป็นจำนวนอะไรทั้งหมดคะ เป็นจำนวน 85 85 85 ทั้งหมดเลย สังเกตดูนะ 85 ลบ 20 เท่ากับ 65 เด็กๆสังเกตดูได้เลยนะ ถ้าไม่มั่นใจลองลบดูได้ 85 ลบ 21 เท่ากับ 64 85 ลบ 22 เท่ากับ 63 85 ลบอะไรจะเท่ากับ 62 สังเกตแถวที่ 2 20 มา 21 มันเพิ่มขึ้นทีละ 1 21 มา 22 มันก็เพิ่มขึ้นทีละ 1 เพราะฉะนั้นจาก 22 ไปช่องว่างตรงนี้มันก็ต้องเพิ่มขึ้นทีละ 1 ก็คือจำนวน 23 นั่นเองแบบนี้นะคะ ในช่องสุดท้ายในหนังสือเขาเติมมาให้แล้วเราก็ไม่ต้องเติมอะไร สังเกตว่าช่องสุดท้ายมันจะอะไรลูก มันจะลดลง ลดลง ลดลงทีละ 1 แถวแรก แถวกลางเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละ 1 แถวแรกเท่ากัน เท่ากัน เท่ากันทั้ง 4 ตัว เพราะฉะนั้นเราก็แค่หยิบตัวอย่างจากแถวใดแถวหนึ่งมาหาคำตอบออกมาได้เลย โอเคไหมในหน้าที่ 111 คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู 2 ข้อ หากนักเรียนไม่เข้าใจหรือสงสัยในข้อไหนสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็ทำในหน้า 111 ก่อนได้เลยเนาะ ต่อไปคุณครูจะพาไปทำในหน้า 112 หน้า 112 ข้อ 3 เขาบอกว่าใช้เลขโดด 6 7 8 และ 9 แทนสัญลักษณ์ ดอกไม้ หัวใจ หน้ายิ้ม และรูปสามเหลี่ยมขนมเปียกปูน แล้วทำให้ประโยคเป็นจริง ข้อนี้ก็ไม่ยากเลยลูก แค่เด็กๆต้องใช้การทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อน โจทย์กำหนดให้ว่าดอกไม้เท่ากับหน้ายิ้มลบ7 ลบ1 สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับหัวใจลบ3อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์ถามว่าหัวดอกไม้เท่ากับเท่าไหร่ หน้ายิ้มเท่ากับเท่าไหร่ หัวใจเท่ากับเท่าไหร่ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับเท่าไหร่ โดยเขามีจำนวนมาให้คือ 6 7 8 9เราจะรู้ได้อย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไร อันดับแรกเลยให้เราสังเกตก่อนลูก จำนวนที่ จำนวนที่เป็นตัวลบเป็นผลลบก็คืออะไร คือ 1 กับ 3 จำนวน 2 จำนวนนี้แหละ ที่เราจะต้องสังเกตว่ามันทำอะไรกัน แล้วผลลบที่ได้จะมีค่าเป็นอะไร สังเกตจับคู่เลยลูก จับคู่ก่อน ลองเอาจำนวนที่มาก เพราะว่าตัวตั้งจะต้องใช้จำนวนที่มาก มันถึงจะลบออกมาแล้วมีจำนวนที่สมบูรณ์หรือเป็นจริงนั่นเองนะคะ คุณครูก็เลยจะให้ว่าจำนวนที่มากของเรามีอะไรบ้าง มี 9 รองลงมาก็คือ 8 2 จำนวนนี้คือจำนวนที่มาก เพราะฉะนั้นให้เรามาสังเกตว่า เอ๊ะ หัวใจกับหน้ายิ้มเนี่ย อันไหนจะใช้ 9 อันไหนจะใช้ 8 ทีนี้เรามาสังเกตว่าผลลบ ขออภัยค่ะ ตัวลบ ตัวลบที่เป็นกับตัวลบที่อยู่กับหน้ายิ้มคือ 1 แน่นอนว่าถ้าตัวลบน้อย ตัวที่อยู่เป็นตัวตั้งก็ต้องน้อย เพราะฉะนั้นเราจะใช้ 9 หรือ 8 9 กับ 8 อะไรน้อยกว่ากัน 9 กับ 8 ก็คือ 8 น้อยกว่า เพราะฉะนั้นคุณครูให้หน้ายิ้มเป็น 8 เพราะฉะนั้นแสดงว่าหัวใจจะต้องเป็นอะไรลูก หัวใจจะต้องเป็น 9 เมื่อเราได้ว่าหน้ายิ้มของเราคือ 8 แล้วใช่ไหมลูก หัวใจของเราคือ 9 เราก็จะสามารถหาผลลบออกมาได้แล้วทีนี้เรามาลบตัวแรกก่อนตัวที่เป็นดอกไม้ อยากรู้ว่าดอกไม้ได้เท่าไหร่ เรารู้แล้วว่าหน้ายิ้มคือ 8 เราเขียน 8 ลงไปไว้ก่อนเลย ทีนี้ 8 ลบ 1 ได้ 7 เพราะฉะนั้นดอกไม้เราก็มีค่าเป็น 7 นั่นเองก็คือผลลบใช่ไหมคะ เมื่อเราได้ต่อไปเราก็มาดูหัวใจ เรารู้แล้วว่าหัวใจคืออะไรลูก หัวใจคือ 9 เพราะฉะนั้นเราก็เอา 9 ลบ 3 9 ลบ 3 ก็เหลือ 6 เราก็จะได้ว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนของเรามีค่าเป็น 6 เราก็เขียนออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่ 4 ใหญ่ ข้อที่ 4 ใหญ่เขาให้เราหาค่าตัวไม่ทราบค่าที่กำหนดให้ เรามาดูข้อที่ 1 กันก่อนเลย ข้อที่ 1 โจทย์กำหนดให้มีหัวใจลบ 23 เท่ากับ 35 และก็หัวใจบวกดาวเท่ากับ 78 โจทย์ต้องการทราบว่าหัวใจมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดาวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันดับแรกเลยให้เรามาสังเกตจำนวนไหนนะที่เราจะสามารถหาออกมาได้ก่อน เขากำหนดตัวเลขอะไรมาให้ ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นมาดูแถวแรก เขาบอกว่าหัวใจลบ 23 เท่ากับ 35 ข้อที่เด็กๆสามารถหาค่าตัวไม่ทราบได้ไหมลูก หาได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทราบตัวตั้ง ไม่ทราบตัวตั้งเราจะเอาจำนวนที่เหลือมาทำอะไรกันคะ เอามาบวกกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา 23 มาบวกกับ 35เราก็หาคำตอบออกมาปกติเลยลูก เอาหลักหน่วยมาบวกกัน 3 บวก 5 ก็เป็น 8 เอาหลัก 10 มาบวกกัน 2 บวก 3 ก็เป็น 5 เพราะฉะนั้นหัวใจของเรามีค่าเท่ากับ 58เราก็จะได้ว่าหัวใจเรามีค่าเท่ากับ 58 ถูกต้องไหมลูก จากนั้นเมื่อเราได้แล้วว่าหัวใจมีค่า 58 เราสามารถหาดาวได้หรือยังลูก ได้แล้วเราก็เอาอะไรคะ 58 บวกกับ อะไรลูก บวกกับดาวเท่ากับ 75 เอ๊ะ ดาวตัวนี้คือตัวอะไรลูก ตัวลบ เพราะฉะนั้นตัวลบหาย ตัวลบหายต้องเอาจำนวนที่เหลือมาลบกัน คุณครูเอาจำนวนที่มากกว่าตั้งก็คือ 78 ลบด้วย 58 เท่ากับเท่าไหร่คะ 8 ลบ 8 ก็เหลือ 0 7 ลบ 5 ก็เหลือ 2 เพราะฉะนั้นจำนวนที่หายไปของเรารูปดาวก็เท่ากับ 20 นั่นเอง เราก็เติม 20 ลงมาแบบนี้ ต่อไปเราไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 โจทย์กำหนดให้แอปเปิลบวกกับแอปเปิลเท่ากับ 30 76 ลบแอปเปิลเท่ากับสตรอเบอรี่ ทีนี้โจทย์อยากทราบว่าแอปเปิลและสตรอเบอรี่มีจำนวนเท่าไหร่หรือคือจำนวนอะไร เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าโจทย์เขากำหนดอะไรที่ยากมาข้อนี้ ก่อนอื่นเรามาพิจารณาดูซิว่าอะไรเอ่ยบวกกันแล้วเท่ากับ 30 แอปเปิล2ลูกแอปเปิลในโจทย์เดียวกันแสดงว่าต้องมีจำนวนที่เหมือนกันหรือเท่ากันนั่นเอง คุณครูให้ว่าแอปเปิลลูกแรกคือ 15 แอปเปิลลูกที่ 2 ก็ต้องเป็น 15 เหมือนกันเลย เอา 15 มาบวก 15 จะได้เท่ากับ 30 เด็กๆลองทดดูได้เลย เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะได้ว่าแอปเปิลลูกที่ 3 ลูกนี้ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ 15 เหมือนกัน เราก็เอาอะไรคะ เอา 76 ลบ 15 ก็จะได้ว่าอะไรลูก เอาหลักหน่วยลบกันเลย 6 ลบ 5 ก็เหลือ 1 7 ลบ 1 ก็เหลือ 6 ดังนั้นสตรอเบอรี่ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 61 นั่นเองก็จะได้ออกมาในข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่ 3 กันเลย ข้อที่ 3 โจทย์กำหนดให้คือหน้ายิ้มลบ ดอกไม้เท่ากับ 62 58 ลบดอกไม้เท่ากับ 21 โจทย์อยากรู้ว่าหน้ายิ้มและดอกไม้เท่ากับเท่าไหร่ ให้เรามาสังเกตจำนวนที่จะสามารถหาได้ จำนวนที่จะสามารถหาได้มีอะไรบ้าง ก็คือเอา 58 เนี่ยลบกับดอกไม้เท่ากับ 21 ดอกไม้อยู่ตรงกลางมันคือตัวอะไรลูก มันคือตัวลบ เพราะฉะนั้นตัวลบหายจะต้องเอาจำนวนที่เหลือมาลบกัน คุณครูก็เลยเอา 58 ลบออกจาก 21 เท่ากับเท่าไหร่คะลูก ลบปกติเลยหลักหน่วยลบกันก่อน 8 ลบ 1 ก็เหลือ 7 5 ลบ 2 ก็เหลือ 3 เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าดอกไม้ของเรามีค่าเท่ากับ 37 นั่นเอง ดังนั้นเมื่อเราทราบแล้วว่าดอกไม้คือ 37 เราสามารถหารูปยิ้มได้หรือยังลูก หาได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรูปยิ้มของเราตัวนี้ลบกับ 37 เท่ากับ 62 รูปยิ้มคือตัวอะไรลูกอยู่ด้านหน้า ตัวตั้ง เพราะตัวตั้งหายเราจะเอาจำนวนที่เหลือมาบวกกัน คุณครูตั้ง 37 บวกกับ 62 เท่ากับอะไรคะ 7 บวก 2 เท่ากับ 9 3 บวก 6 เท่ากับ 9 เพราะฉะนั้นหน้ายิ้มของเรามีค่าเท่ากับ 99 นั่นเอง เราก็เขียนออกมาแบบนี้ ต่อไปในข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เหมือนกันเลยกับข้อที่ 3ข้อที่ 4 เหมือนกันเลยลูก เรามาสังเกตจำนวนที่จะสามารถหาค่าได้ก่อน อะไรที่จะสามารถหาได้ ก็คือ 79 ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ 43 สี่เหลี่ยมตัวนี้คือตัวอะไร ตัวลบ ถ้าเกิดว่าตัวลบหายไปจะต้องเอาจำนวนที่เหลือมาลบกัน คุณครูเอา 79 ลบออกจาก 43 จะเท่ากับ 9 ลบ 4 9 ลบ 3 ก็เหลือ 6 7 ลบ 4 ก็เหลือ 3 เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมของเรามีค่าเท่ากับ 36 นั่นเอง เมื่อเราได้ว่าสี่เหลี่ยมคือ 36 แล้ว เราสามารถหาสามเหลี่ยมได้หรือยังลูก ได้แล้ว สามเหลี่ยมตัวด้านหน้าคือตัวตั้ง เมื่อตัวตั้งหายจะต้องเอาจำนวนที่เหลือมาบวกกันนั่นเอง ก็จะได้ว่า 36 บวก 51 เท่ากับเท่าไรคะ หลักหน่วยบวกกัน 6 บวก 1 ก็เป็น 7 3 บวก 5 ก็เป็น 8 เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าสามเหลี่ยมของเรามีค่าเท่ากับ 87 นั่นเอง ดังนั้นเราก็ตอบสามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 87 แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จในหน้าที่ 112 เด็กๆสามารถทำความเข้าใจไปกับคุณครูได้เลยเนาะ ในหน้าที่ 111 อย่าลืมฝึกทำเองนะคะ ไม่ยากเลยสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อน เรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ